างแล้วก็ลามไปที่ทางรัสเซียยูเครน เพราะฉะนั้นอ่ะสถานการณ์โลกมันเลยไม่ปกติไงก็ถึงได้เล่าให้ฟังไงว่าตอนเนี้ย ภัยทางเศรษฐกิจก็เยอะภัยทางด้านการเงินก็เยอะนะ ปัญหามันก็เยอะตามมาแหละว่าตามจริงนะ มีคนก็เล่าให้ผมฟังนะผมก็บอกแล้วว่ายุคนี้เป็นยุคของพระคาถาเงินล้าน นะฟังก็ลองเอาไปสวดดูไม่มีใครเขาสวดกันหรอกแค่วันละแค่9จบ10จบเขาสวดกัน108จบไอ้คนเอาไปสวดนี่ สวดแบบไหนอะสวดว่าแค่วันละ8-9จบมันก็ไม่มีนะ ไปทำเศรษฐกิจมันกำลังลงอะขาลง บางทีแนะนำอะนะเราอยากจะแนะนำให้มันดีแต่คนมันก็ไม่ค่อยจะฟังนะพูดจริงๆนะภัยเศรษฐกิจมันแรงรอบเนี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับสวัสดีนะครับนะมันเหมือนกับว่าภัยเศรษฐกิจมันหนักอ่ะมันหนักตรงไหนรู้ไหมคนเลิกจ้างเยอะโรงงานรถอ่ะไปแล้ว 8-9 พันคน หลุดร่วงเลยโรงงานรถน่ะ อย่างที่เราบอกอ่ะ ว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่อยู่ยากเพราะว่าคนอายุ40อัพอ่ะเขาคัดออกจากงานกัน ถามว่าเขาคัดออกจากงานเพราะว่า1เรื่องอายุ2อายุมากแล้ว2เนี่ย คือมันเหมือนกับว่าเขาต้องการคนรุ่นใหม่ไฟแรงขึ้นมาทำงานอะไรเงี้ยมาแทนคนรุ่นเก่าๆอ่ะ มันก็เลยเหมือนเป็นเหตุที่สุดวิสัย นะ ของการอะไรนะของเขาเรียกว่าเหตุสุดวิสัย ไม่สามารถที่จะ แก้ไขอะไรได้เลยนะภัยเศรษฐกิจทุกวันเนี่ย มันยาก อย่างที่เล่าอ่ะคนก็ถามกันว่าแล้วมันจะดิ่งเหวไหมปีหน้าน่าจะดิ่งเหวยิ่งกว่านี้ถ้าเกิดว่า <coughs> เขาตั้งกำแพงภาษีกันรุนแรงนะ ถ้าตั้งกำแพงภาษีรุนแรงกว่านี้มันเศรษฐกิจจะดิ่งเหวมากกว่านี้เยอะ ถามว่าแล้วมันดิ่งเหวได้ยังไงก็บอกว่าเอาตรงๆเลยก็มันเกิดสงครามกันแบบนี้สงครามรัสเซียยูเครนก็ยังไม่จบนะพันกว่าวันมาแล้วก็เกือบ3ปีแล้วอะ2ปีครึ่ง3ปีแล้ว นะแล้วไหนใจนี่ไหน จะทางตะวันออกกลางรบกันทุกวันน่ะแล้ว ใครจะเอาเงินมาเที่ยวอ่ะ มันค้าขายไม่ปกติจะไปหาเงินที่ไหนมาเที่ยวอ่ะว่าตามจริงนะ การท่องเที่ยวไทยเนี่ยแล้วนี่ไหนจะว่าจะทางตอนเหนือโดนว้าแดงมายึดภูเขาอีกอ่ะ น่าคิดนะเนี่ยตอนนี้ช่วงหลังๆเนี่ย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นกับโลกไม่รู้โลกมันเหมือนไม่ค่อยปกติเหมือนก่อนแล้วอะ บางทีบอกทุกคนบอกว่ามีเวลาก็ไปสวดมนต์นะคนเขาบอกอะไรสาระเพราะอะไรเพราะว่า ขี้เกียจ ไปทำทำไมมันไม่มีประโยชน์คนชอบคิดกันอย่างนี้ แต่ระยะยาวๆดีกับตัวนะระยะยาวๆดีกับตัว บางทีมันเหมือนกับว่าเราจะไปบอกใครเนี่ยที่เขามีแนวคิดไม่ตรงกับเราเนี่ย ก็มันก็บอก